มหากัปปินะเถรวัตถุ อันว่าเรื่องแห่งพระมหากัปปินะผู้เถระ มยาอันข้าพเจ้า วุจเตจะกล่าว สัทธาอันว่าพระศาสดา วิหารันโตเมื่อทรงประทับ เชตวเน ในพระวิหารชื่อว่าเชตวัน อารัพะทรงปรารภ มหากัปปินะเถรัง ซึ่งพระมหากัปปินะผู้เถระ กเถสิตรัสแล้ว อิมังธรรมเทศนัง ซึ่งพระธรรมเทศนานี้อิติว่า ธรรมปีติ สุขังเสติ ดังนี้เป็นต้น อนุปุพีกถา อันว่าวาจาเป็นเครื่องกล่าวโดยลำดับ ตตระมหากัปปินะเถระวัตถุมหิ ในเรื่องแห่งพระเถระชื่อว่ามหากัปปินะนั้น อะอย่างนี้ กิระได้ยินว่า อตีเต ในการอันเป็นไปล่วงแล้ว มหากัปปิโน อันว่าพระมหากัปปินะ อายสมา ผู้มีอายุ ปทุมุตตระพุทธสะ ปาทะมูเล กตาภินีหาโร เป็นผู้มีอภินิหารอันกระทำแล้ว ณที่ใกล้แห่งพระบาท ของพระพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระ หุตวา เป็น สังสารันโต ท่องเที่ยวไปอยู่ สังสาเร ในสงสาร เชตกะเปสกาโร เป็นช่างหูกผู้เจริญที่สุด หุตวา เป็น นิพพติบังเกิดแล้ว เอกสมิง เปสการะคาเม ในหมู่บ้านของช่างหูกแห่งหนึ่ง อวิทูเร ในที่อันไม่ไกล พาราณสีโต แต่พระนครชื่อว่าพาราณสี ตถาในการนั้น ปัจเจกพุทธา อันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย สหัสมตา ผู้มีพันหนึ่งเป็นประมาณ วสิตวา อยู่แล้ว หิมวันเต ในหิมวันตะประเทศ มาเส สิ้นเดือนทั้งหลาย อัฏฐะแปด วสันติย่อมอยู่ ชนะประเท ในชนบท มาเส สิ้นเดือนทั้งหลาย จัตตาโร สี่ วสิเก อันมีในฤดูฝน เตปัจเจกพุทธา อันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น โอตริตวา อย่างลงแล้ว อวิทุเร ในที่อันไม่ไกล พาราณสียา แต่พระนครชื่อว่าพาราณสี เอกวารัง ในวาระหนึ่ง ปะหินิงสุ ส่งไปแล้ว ปัจเจกพุทเท ซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย อัฏฐะแปด สันติกัง สู่สำนัก รัญโย ของพระราชา วจเนนะ ด้วยคำอิติว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายยาจถะจงขอ หัตถกรรมังซึ่งหัตถกรรม เสนาสนะกรณัฏฐายะ เพื่อประโยชน์แก่อันกระทำซึ่งเสนาสนะอิติดังนี้ปณะก็ตถาอันว่าการนั้น รัญโยวปะมังคละกาโล เป็นการเป็นที่กระทำซึ่งมงคลในเพราะการหว่านแห่งพระราชาโหติย่อมเป็น โสราชาอันว่าพระราชาพระองค์นั้น สุตวาทรงสดับแล้วอิติว่า กิระได้ยินว่า ปัจเจกพุทธาอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายอาคตามาแล้วอิติดังนี้ นิคมิตวาเสด็จออกไปแล้วปุจิตวาตรัสถามแล้ว ปัจเจกพุทธานังอาคตะการนัง ซึ่งเหตุแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายมาแล้ว วัตวาตรัสแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ โอกาโส อันว่าโอกาส นัตถิย่อมไม่มีอัจฉะในวันนี้วปะมังคลัง อันว่ามงคลในเพราะการหว่านอัมหากังของเราทั้งหลายโหติจะมีสเว ในวันพรุ่งนี้ อหังอันว่าข้าพเจ้ากริสามิจักกระทำตติยทิวเส ในวันที่สามอิติดังนี้ ปัจเจกพุทเทอนิมันเตตวาวะ ไม่นิมนต์แล้วซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเทียว ปาวิสิได้เสด็จเข้าไปแล้ว ปัจเจกพุทธาอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย มันเตตวาปรึกษากันแล้วอิติว่า เมื่อยังอันว่าเราทั้งหลายปวิสิตสามะจักเข้าไป อันยังคามังสู่หมู่บ้านอื่นอิติดังนี้ ปักกมิงสุหลีกไปแล้ว ตัสมิงคเนในขณะนั้นภริยาอันว่าภรยา เชษฐะเปสการสะ ของช่างหูกผู้เจริญที่สุด คัจฉันตีไปอยู่ พาราณสิงสู่พระนครชื่อว่าพาราณสี การณีเยนะ ด้วยกิจอันตนพึงกระทำเกนจิเอวะบางอย่างนั่นเทียว ทิสวาเห็นแล้วเตปัจเจกพุทเท ซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น วันทิตวาไหว้แล้วปุจิตวาถามแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ อายาอันว่าพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย อาคตามาแล้วอเวลายะในสมัยวิชัยเวลา กิงการณาเพราะเหตุอะไรอิติดังนี้ สุตวาฟังแล้วตังปวติง ซึ่งเรื่องอันเป็นไปทั่วนั้น ปัฏฐายะจำเดิมอาทิโตแต่ต้น อิทธิเป็นหญิง ศรัทธาผู้มีศรัทธา ปัญญาสัมปันนา ผู้ถึงพร้อมแล้วด้วยปัญญา หุตวาเป็น นิมันเตสินิมนต์แล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย คันหทะขอจงรับภิกขังซึ่งภิกษา อัมหากางของดิฉันทั้งหลาย สเวในวันพรุ่งนี้อิติดังนี้ ปัจเจกพุทธาอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย อาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า ภคินิดูก่อนน้องหญิง มะยังอันว่าเราทั้งหลายพหูกาเป็นผู้มากอัมหะย่อมเป็น อิติดังนี้ สาอิถีอันว่าหญิงนั้น ปุชีถามแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย กิตกาเป็นผู้มีประมาณเท่าไร อัฏฐะย่อมเป็น อิติดังนี้ เตปัจเจกพุทธา อันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น อาหังสุกล่าวแล้วอิติว่า ภคินิดูก่อนน้องหญิง มะยังอันว่าเราทั้งหลาย สหัสมัตตา เป็นผู้มีพันหนึ่งเป็นประมาณ อัมหะย่อมเป็น อิติดังนี้ สาอิถีอันว่าหญิงนั้น อาหะกล่าวแล้วอิติว่า พันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ มะยังอันว่าดิฉันทั้งหลาย สหัสมัตตา เป็นผู้มีพันหนึ่งเป็นประมาณ หุตวาเป็น วสิมหาอยู่แล้ว อิมัสมิงคาเม ในหมู่บ้านนี้ เอเกโกปุคโล อันว่าบุคคลคนหนึ่งหนึ่ง ทัสติจักถวาย ภิกขังซึ่งภิกษา เอเกกสะอายสะ แก่พระผู้เป็นเจ้ารูปหนึ่งหนึ่ง ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย ภิกขังยังภิกษา อธิวาเสถะจงให้อยู่ทับ อหังเอวะ อันว่าดิฉันนั่นเทียว ปุคลัง ยังบุคคล การาเปสามิ จักให้กระทำ วสนัฏฐานัมปิ แม้ซึ่งที่เป็นที่อยู่ ตุมหากัง เพื่อท่านทั้งหลาย อิติ ดังนี้ ปัจเจกพุทธา อันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย นิมันตนัง ยังคำนิมนต์ อธิวาสยิงสุ ให้อยู่ทับแล้ว สาอิถีอันว่าหญิงนั้น ปวิสิตวาเข้าไปแล้วคามังสู่หมู่บ้าน อุโคเสสิเป่าร้องแล้วอิติว่า อหังอันว่าดิฉันทิสวาเห็นแล้ว ปัจเจกพุทเท ซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย สหัสมัตเต ผู้มีพันหนึ่งเป็นประมาณนิมันเตสิงนิมนต์แล้ว ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายสังวิทหถะจงจัดแจง นิสีธนัฏฐานังซึ่งที่เป็นที่นั่ง ไอยานังเพื่อพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลาย ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลาย ยาคุพตาทีนิวัตถุนิ ยังวัตถุทั้งหลายมีข้าวต้มและพัดเป็นต้น สัมปาเดถะจงให้ถึงพร้อมอิติดังนี้ ปุคลังยังบุคคลการาเปตวาให้กระทำแล้วมันตปังซึ่งมนดบ คามะมัชเช ในท่ามกลางแห่งหมู่บ้าน ปุคลังยังบุคคลปัญญาเปตวาให้ปูลาดแล้วอาสนานิ ซึ่งอาสนะทั้งหลาย ปัจเจกพุทเท ยังพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย นิสีทาเปตวาให้นั่งแล้ว ปุณทิวเส ในวันรุ่งขึ้น ปริวิสิตวาอังคาดแล้วปณีเตนะโภชเนนะ ด้วยโภชนะอันประณีต อาทายะพาเอาแล้วอิทิโย ซึ่งหญิงทั้งหลายสภาทั้งปวง ตัสมิงคาเมในหมู่บ้านนั้น ภัตตกิจจาวสาเน ในการอันเป็นที่สุดลงแห่งกิจด้วยพัด วันทิตวาไหว้แล้วปัจเจกพุทเท ซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย สัทธิงกับ ตาหิอิทิหิ ด้วยหญิงทั้งหลายเหล่านั้นคเหตวารับแล้วปฏิญญังซึ่งปฏิญญา เตมาสังวสนัฏฐายะเพื่อประโยชน์แก่อันอยู่สิ้นหมวดแห่งเดือนสาม อุโคเสสิเป่าร้องแล้วคาเมในหมู่บ้านปุณะอีกอิติว่า อัมมตาตาข้าแต่แม่และพ่อทั้งหลาย เอเกโกปุริโส อันว่าบุรุษคนหนึ่งหนึ่ง เอเกกะกุลโต จากตระกูลหนึ่งหนึ่งคเหตวาถือเอาแล้ว วาสีอาทีนิวัตถุนิ ซึ่งวัตถุทั้งหลายมีมีดเป็นต้น ปาวิสิตวาเข้าไปแล้วอรัญญางสู่ป่า อาหริตวานำมาแล้ว ทัพพสัมภาเร ซึ่งทัพพสัมภาระทั้งหลายกโรตุจงกระทำวสนฐานังซึ่งที่เป็นที่อยู่ ไอยานางเพื่อพระผู้เป็นเจ้าทั้งหลายอิติดังนี้ คามวาสิโนชนาอันว่าชนทั้งหลายผู้อยู่ในหมู่บ้านโดยปกติ ทัตวาดำรงอยู่แล้ววจเนในคำ ตัสสาอิทยาของหญิงนั้น เอเกโกคนหนึ่งหนึ่ง กัตตวากระทำแล้วเอเกกังปณสาลัง ซึ่งบรรณศาลาหลังหนึ่งหนึ่ง อัญญมัญญังยังกันและกันกาเรตวาให้กระทำแล้วปณสาละสหัสสังซึ่งพันแห่งบรรณศาลา สัททิงกับ รติฐานะที่ว่าฐาเนหิ ด้วยที่เป็นที่พักในเวลากลางคืนและที่เป็นที่พักในเวลากลางวันทั้งหลาย อุปัตหิงสุบำรุงแล้วปัจเจกพุทเท ซึ่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายวสุปคเต ผู้เข้าถึงแล้วซึ่งการฝนปณสาลายัง ในบรรณศาลาอัตโนอัตโนของตนของตน จินตเนนะด้วยอันคิดอิติว่า อหังอันว่าเราอุปัฏฐหิสามิจักบำรุง สักกจางโดยเคารพอหังอันว่าเราอุปัฏฐหิสามิจักบำรุงสักกจางโดยเคารพอิติดังนี้ สาอิถีอันว่าหญิงนั้น สมาทเปตวาชักชวนแล้วอิติว่า ตุมเหอันว่าท่านทั้งหลายสัจเชทะจงจัดแจง จีวระสาตเก ซึ่งผ้าสาดกเพื่อจีวรทั้งหลายปัจเจกพุทธานัง แก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย วุฒานังผู้อยู่แล้ววสังตลอดการฝนปณสาลายะในบรรณศาลาอัตโนอัตโนของตนของตนอิติดังนี้ ชเนยังชนทั้งหลายทาเปสิให้ถวายแล้วจีวรังซึ่งจีวร สหัสมูลังอันมีค่าพันหนึ่ง เอเกกสะปัจเจกพุทธสะ แก่พระปัจเจกพุทธเจ้าองค์หนึ่งหนึ่ง เตสังปัจเจกพุทธานังวสังวุฒากาเล ในการแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเหล่านั้น อยู่แล้วตลอดการฝน ปัจเจกพุทธาอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย วุฒาวสาผู้มีการฝนอันอยู่จำแล้วกัตวากระทำแล้วอนุโมทนัง ซึ่งการอนุโมทนาปักกมิงสุ หลีกไปแล้ว คามวาสิโนชนาอันว่าชนทั้งหลายแม้ผู้อยู่ในหมู่บ้านโดยปกติ กัตวากระทำแล้วอิมังปุญญังซึ่งบุญนี้ จุตาเคลื่อนแล้วตาโตอัตภาวโต จากอัตภาพนั้น นิปติตวาบังเกิดแล้วตาวติงสะภวเน ในภพชื่อว่าดาวดึง คณะเทวปุตตานามะ เป็นผู้ชื่อว่าคณะเทพบุตรอเหสุง ได้เป็นแล้ว เตเทวปุตตาอันว่าเทพบุตรทั้งหลายเหล่านั้น อนุภวิตวาเสวยแล้วทิพสัมปติง ซึ่งสมบัติอันเป็นทิพย์ตถะตาวติงสะภวเน ในภพชื่อว่าดาวดึงนั้น นิปติงสุบังเกิดแล้วกุตุมพิกะเคเหสุ ในเรือนแห่งกุตุมพีทั้งหลาย พาราณสียัง ในพระนครชื่อว่าพาราณสี กัสสปะสัมมาสัมพุทธกาเล ในการแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ เชตกะเปสกาโร อันว่าช่างหูกผู้เจริญที่สุด ปุตโตเป็นบุตร เชตกะกุดุมพิกสะ ของกุดุมพีผู้เจริญที่สุด อโหสิได้เป็นแล้ว ภริยาปิแม้อันว่าภริยา อสะเชตกะเปสการสะ ของช่างหูกผู้เจริญที่สุดนั้น เชตกะกุดุมพิกสะเอวะทีตา เป็นธิดาของกุดุมพีผู้เจริญที่สุดนั่นเทียว อโหสิได้เป็นแล้ว ตาอิทิโย อันว่าหญิงทั้งหลายเหล่านั้นสภาปิแม้ทั้งปวง วยัปปตาพูดถึงแล้วซึ่งวัย คัจฉันติโยเมื่อไป ประกุลัง สู่ตระกูลของบุคคลอื่น อาคมังสุได้ไปแล้ว เคหานิ สู่เรือนทั้งหลาย เตสังเอวะกุดุมพิกานัง ของกุดุมพีทั้งหลายเหล่านั้นนั่นเทียว